ตึงตึง มาร์คส่องโลก มาร์คสั่งโลก มาร์คสั่งมารซุปเปอร์โอโมมหาการหังการ เดชอัคนีอลดิน แก้วอจินไตยเพชรติมาลัย คุ้มภัยสลายเหล็กไหล กองทัพเซียนเพชร อินฟินิตี้ บารมีเหนือบารมี จินดามณี อนาคามีคัมภีร์มาร์คส่องโลก อิซิออนจามอนสุราชสุราชจูเนียเวไนยราชสามสหายเฉิดฉายเพชรคำรามซุปเปอร์โซนิกบูมฟิวชั่นบอมอะตอมิกบอมบึ้มบึ้มบึ้มเปิดเปิดเมตตามหากรุณามุทิตาภกามาศบิณฑบาตตะลึงตึงตึง ตีของชัยชุมพล มงเท่งมงโพชจงทรงกฎกักกี้จับพันธลังสี อินฟินิตี้ ฮิลตันใสสวรรค์จักรวาลสวรรค์จักรวาลมหาศาลเพชรสุริยาเพชรมนตราเพชรยาใจเพชรจ้าเพชรนิรมิตอิทธิบาทสี่คลื่นเพชรบารมี12รัศมี สว่างวับวับวับทับทวียอดสมองเพชรเทอร์โบเรนโบบึ้นบึ้นฟ้าฟื้นฟ้าฟื้นฟ้าฟื้น